REVO ROCCO สักคันนะครับผม คันนี้ป้ายแดงมาเลยนะครับ จัดท่อเงียบดังสั่งได้นะครับ เพิ่มลดเสียงได้ด้วยท่อบายพาส T.O.D นะครับ คันนี้เป็นระบบบายพาสไฟฟ้าแบบ V3 นะ ตัดต่อกับท่อเดิมนะครับ นี่ครับหน้าตา V3 แบบวาล์วไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลนะครับ เงียบนะครับ ดังนะครับ เงียบนะครับ ไปฟังเสียงจากด้านท้ายดูหน่อยครับผมสำหรับ ROCCO นะครับผม ถ้าปิดเสียงก็จะมาออกท้ายแบบนี้นะครับผมนี่ใส่ปลายไดไปด้วยนะครับสวยๆนะ โอเคนะครับเสียงประมาณนี้นะครับสำหรับ REVO ROCCO นะครับวันนี้เป็นสูตรเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม สั่งติดตั้งเองก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ